นะครับ วันนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับ
โอ้เนี่ยสำเร็จ
วันนี้นะ
เด็กบานบารมี
อ่าฮะ
ครับเดี๋ยวผมขอใส่ข้าวไปเลย
นี่นะครับ
ถามคุณย่า ถามคุณย่าว่าอีกอีกกี่คนนะจะได้จัดให้ถูกคุณย่าชิ เดี๋ยวถามคุณย่าชิ เหรอเหรอ เดี๋ยวจะเอาพระไปมอบเออลืมไป
นี่
มี เอฟ ซี มอบพระมาให้ลุงพลเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงพลป้าแตนและคุณนาทีอยู่นี่ลืมลืมลืมเดี๋ยวแต่คู่นี้ดีกว่าตอดง่ายกว่า
ใส่คนละข้างไม่ครบ
เดี๋ยว อาจารย์ครับอาจารย์รอก่อนนะเมื่อกี้อาจารย์ไหน โชว์หน่อยก็ได้วะ
ท่านทำธุระท่านก่อนครับ
พอดีมี เอฟ ซี ฝาก วัตถุมงคล เขียนเป็นชื่อมาเลยครับมัดมาอย่างนี้นะครับคุณนาทีอย่างเงี้ย ป้าแตนเนี่ยครับ เท่าที่ผมเปิดดูเป็นเป็นนางพญา เป็นพระนางพญา แต่รู้สึกของลุงพลจะเป็นพระสมเด็จถ้าผมดูไม่ผิดนะ จากประสบการณ์น่าจะเป็นสมเด็จน่าจะเป็นสมเด็จร้อยแปดปีหรือร้อยปีนะ หายากนะเหรียญนี้หมดเลยทั้งห่อ ผมไม่กล้าแกะไปไหนก็เอาห่อเดิมๆที่เขาส่งมายังไงก็ส่งอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปมอบให้ก่อน ที่นาทีมาป่ะ มาเนาะ มาเนาะ มามา
ยังยังไม่มาครับตอนนี้ครับ
นั่นรถใครอ่ะ
รถแต่เช้าเลยเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปมอบลุงพลดีกว่าเนาะผมว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวฝากเมียเมียอยู่ไหนเมีย เจ้า เดี๋ยวคุยกับย่าหน่อย ย่าชี้เดินเข้ามาในบ้านแล้วใครจะเป็นคนรับมอบอ่ะ เดี๋ยวเรียกย่าออกมาดีกว่าไปไปบ้านลุงพลเลยครับ อันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับพี่ มอบพระก่อนมอบพระ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าชี้มาคุยด้วย มอบ
นี่นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศ
อ๋อเดี๋ยวไปคุยที่บ้านนัดใช่ไหม ย่าย่า ย่าย่า มาถามเลยกี่คน ลุง ลุง ต้องส่งมอบเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี บอกมาไม่ถึง มารับของหน่อย
อื
โอ้โห ส่งของขนาดนี้เหรอ
กล้องท่านทนายสมเกียรตินะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง
หลุดแล้วเหรอ
โอเคโอเคจัดไป
ผมไม่ครับ
ป้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้า สวัสดีเอฟ
ก็
ซี เขาฝากวัตถุมงคลมาเป็นคนๆเลยเนี่ยเป็นท่านๆเลยอันนี้ของป้าแตนผมไม่ได้แกะจากห่อเลยแต่ดูดูแล้วน่าจะเป็น อันนี้ของพี่นาทีฝากพี่นาทีที ส่วนอันนี้ห่อใหญ่ๆหน่อยของลุงพล
อืม
รู้สึกผมดูแวบๆเป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นสมเด็จน่าจะร้อยปีหรือร้อยแปดปีนะหายากนะองค์ไหนตัง
โอ
โอ้โหมองไม่เห็นเลยคราวนี้
้ร้อยแปดปีแล้วครับ
ผมว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยแปดปีนะหรือร้อยปีนี่แหละ ผมดูดูเป็นแวบๆแต่แต่ไม่กล้าแกะหมด อันนี้ห่อของเขามาอย่างนี้เลยครับ นะครับนะฝากฝากป้าแตนให้กับคุณนาทีกับป้าลุงพลด้วยเนาะ
มาสายๆ เขากลับแล้วเหรอถึงจะมา
นี่นะฮะ นี่นะ เอฟ ซี นะครับก็ตอนนี้ก็ ดันดันดันนะครับ เอฟ ซี นะฮะไปละ อ้าวเจ๊อ้วนนะ ไปไหน เขาก็จะมีการรำเพิ่มเติมอีกนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะมีรำที่ไหนเนี่ย
บ้านขัวสูงมาลำให้ตุมตามค่ะ
อ๋อรำให้ตูมตามเนาะโอ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบ้คุณทางช่องอาจารย์ธัญรัตน์เจ้าของช่องกกอกสเตชันนะคะ
นี่นะรำให้ตูมตามนะครับเนาะ
ขอบพระคุณทางช่อง ขอบพระคุณแอดมินช่องทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านที่แวะเข้ามาค่ะนะคะ ขออนุญาตขึ้นลงแล้วขึ้นใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีสองสถานการณ์นะคะ อยู่ที่
อือหือ
นางรำบ้านขัวสูงจะมาลำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ ให้กับ น้องแพมตุมตามนะคะ แล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่งทางบ้านลุงพลนะคะ ลุงน่าตื่นแล้วนะคะ ลุงน่าจะเตรียมตัวออกมาแล้ว นี้อีกสองสถานการณ์ด้วยกันนะคะ ด้วยอันนี้ยี่สิบ
นะครับ
เออ ดังโลดเจ้า
คือตีนำนำเท่ล่ะ
โอ้ อา
คืนจัด
จัดเลยเหรอ จัดเลย
จัดกี่ดอกเมื่อคืนเนี่ย
เฮ้ย เมื่อคืนกินกัน
ถ้าสร้างเถอะคอยบ่ได้กินน้ำจักเทือ
กินกันดึกเลยนะ อา
โอ้มันเต็มเต็ม
อา
โอ้ย มาทอดนะยาเฮ็ดหยังอยู่
อ๋อ
ยายยายยายหันหน้ามาเร็ว
ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูป
เอาติดลำวงอะไร
นี่มาดูตอนก่อนโอ้
นี่ครับ
เดี๋ยวแม่
ยายยายถอดแมสออกดู ถอดแมส ว้าว หอมหรือยังพี่ทำไมต้องอยู่มุมด้วย
มามา มาแล้วนะคะ ชุดพิเศษของค่อยเอง
อ๋อ ชุดพิเศษเนาะ
ฉลองหนึ่งแสน subscribe
พิเศษนี่ต้องลูกชิ้นด้วยนะครับเนี่ย
ว้าย
อุ๊ย ตัวเล็กใครวะตัวเล็กเนี่ย
น้องสาว
เนี่ยนะ อุ๊ย มันมีน้องรุ่นนี้ด้วยเหรอ
นี
งง
่
งงเลยนะเนี่ย
ไทเกอร์
โอ้โฮ
เอา
ฟิตเหลือเกินนั่นน่ะ
เฉย
ตัวนั้นรู้สึกจะฟิตกับเพื่อนเลยนะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ คุณประภาดานะครับ
ทุกคนเลย
คุณประภาดา คุณไพบูลย์ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ
ซื้อขนมซื้อแล้วบัตร
นี่นะครับเนาะ
คือขนมรส ถูกของของเงินน้ำยา
ก็ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
แม่มึงก็ได้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง
ไหมให้
ชาแนล ด้วย ขอบคุณมากครับ